สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับชาวไร่นา Channel ครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับชาวไร่เหมือนเดิมครับ ก็พาท่านมาดู รถคีบอ้อยนะครับคูโบต้า M9540 นะครับ95 แรงม้าครับ ติดคีบของ NASA ครับ คีบอ้อยใส่ HINO FM1A ครับ344 แรงม้าครับ สำหรับ ราคาอ้อยนะครับ คลิปที่แล้วผมอาจจะให้ข้อมูลไปไม่ครบถ้วนนะครับ ขออนุญาตชี้แจงอีกครั้งหนึงนะครับ การขายอ้อยที่โรงงานน้ำตาลนะครับ จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีที่1นะครับ เป็นการขายอ้อย บินเงินสดนะครับ การขายอ้อยบินเงินสดนี่ก็คือ สมมติว่าเรามีอ้อยแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอาโควต้าเข้าโควต้าของตัวเอง เราอยากได้เงินสดมาใช้มาหมุนเลยทันที เราก็เอาอ้อยนะครับ ไปเข้าหมายเลขโควต้า ของนายทุน ใครก็แล้วแต่ครับที่ ไปตั้งเคาน์เตอร์รับซื้อบิลนะครับ สมมุติว่า นายกนะครับ เปิดหมายเลขโควต้าไว้ เราก็เอาอ้อยนะครับ ไปเข้าโควต้าหมายเลขนายก พอเทอ้อยเสร็จ ก็เอาบิลนั่นแหละครับ มาขึ้นเงิน ที่เคาน์เตอร์ ของนายทุนนั้นๆนะครับ ขายอ้อยเข้าโรงงานในกรณีที่2นะครับ ก็คือ การส่งอ้อยนะครับ เข้าโควต้าหมายเลขโควต้าของตัวเองครับ ที่ไปเปิดไว้กับโรงงานนะครับ ส่วนราคา ขายอ้อยนะครับ หน้าโรงงานบิลเงินสด ถ้าเป็นอ้อยสดก็จะตันละ 1,410 บาท อ้อยไฟไหม้ก็ 1,180 บาทครับ ส่วนส่งอ้อยเข้าโควต้าของตัวเองนะครับ ส่งอ้อยเข้าหมายเลขโควต้าของตัวเอง อ้อยสดนะครับ ก็อยู่ที่ตันละ 920 บาท อ้อยไฟไหม้ก็ ตันละ 890 นะครับ เพราะว่าทางโรงงานจะหักอ้อยไฟไหม้ 30 บาทต่อตันมาให้อ้อยสดนะครับ และก็จะมีค่าความหวานนะครับ ค่า CCS ละ 55 บาทครับ แล้วก็จะมีเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ตันละ130 บาท และชาวไร่เอง ก็จะได้เงินเบื้องปลายนะครับ เงินเบื้องปลายก็คือ จะเป็นเงิน ที่ช่วยเหลือจากโรงงานนะครับ เมื่อเราส่งอ้อยครบจำนวนโควต้า ก็คร่าวๆนะครับ โรงงานแจ้งมาอยู่ที่ประมาณ100 บาทต่อตันนะครับ100 บาทต่อตันตัวเลขนี้ก็อาจจะมี ปรับเปลี่ยนได้ครับ ขึ้นลงได้ตามกลไกของตลาดนะครับ การส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลก็จะประมาณนี้ครับ ก็มาชมรถคีบอ้อยต่อกันเลยครับ นี่ก็จะคีบอ้อยใส่นะครับ Hino FM1A ครับ344 แรงม้าครับ ก็นิ่มดีเหมือนกันนะครับ คูโบต้าติดคีบ พามาดูกันใกล้ๆแล้วครับ รถคูโบต้าตัวนี้นะครับ95ตัวนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ น็อตนี่ยังใสแจ๋วเลยครับ สงสัยเพิ่งออกได้ไม่นานนะครับ ก็นิ่มดีเหมือนกันครับ อ้อยไฟไหม้ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีคือ ลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้อเสียก็คือส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมครับ การเผาอ้อยก็ทำให้เกิด มลพิษ ทางอากาศนะครับ ฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ทำลายสภาพหน้าดิน แต่ชาวไร่ก็จำเป็นก็ต้องเผาครับ เพื่อลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามชาวไร่นา Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ